เราชนะให้ยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตัง ปุ่มจะมาเมื่อไหร่ หลังจากที่วันนี้หลายคนเช็คดูแล้วไม่เจอ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ จากเพจ Facebook ของธนาคารกรุงไทย ที่ได้ระบุว่าผู้ที่ได้รับสิทธิ์เราชนะ เตรียมยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ได้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ เพื่อรับวงเงินใช้จ่ายในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ ล่าสุดวันนี้พบว่าคนที่ได้รับสิทธิ์เราชนะหลายคน ได้เข้าไปเช็คในแอปเป๋าตัง แต่กลับไม่พบปุ่มเราชนะ โดยล่าสุดทางธนาคารกรุงไทยได้เผยว่าจะมีการอัปเดตระบบในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งคาดว่าอาจเป็นการอัปเดตระบบเพื่อรองรับการทำธุรกรรมผ่านแอปเป๋าตัง จึงมีความเป็นไปได้ว่าปุ่มเราชนะอาจจะมาเร็วที่สุดในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ และอย่างช้าที่สุดในช่วงต้นสัปดาห์หน้า เพราะโครงการเราชนะจะเริ่มโอนเงินงวดแรกในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้แล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้ทางธนาคารกรุงไทยได้ออกมาเผยว่าทางแอปเป๋าตังจะมีการอัปเดตเวอร์ชั่นก่อน หลังจากการอัปเดตแล้วจะมีปุ่มเราชนะขึ้นมา ซึ่งหลังจากที่ปรากฏปุ่มเราชนะแล้วถึงจะสามารถเข้าไปยืนยันตัวตนได้ โดยวิธียืนยันตัวตนเพื่อรับสิทธิ์เราชนะผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังก็มีด้วยกัน ห้า ขั้นตอนดังนี้นะครับ หนึ่ง เลือกเมนูเราชนะ สอง ยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไข สาม เลือกจังหวัดที่พักอาศัยปัจจุบัน สี่ ยืนยันจังหวัดที่พักอาศัยในปัจจุบัน และ ห้า เข้าสู่หน้าเราชนะ เท่านี้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะก็สามารถใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ที่ผมจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมทราบในคราวต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ